ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่สอนให้ท่านทำในวันนี้เป็นขนมเป็นขนมซึ่งมีชื่อว่าแคทชูนัทเรซิน
ครับ ครับ โอ้โห โอ้ โห
จริงๆแล้วขนมชนิดนี้เนี่ยโด่งดังมากๆเลยเพราะร้านร้านนี้แต่ว่าจริงๆแล้วในโลกเนี่ยก็มีที่อื่นก็ขายด้วย
ครับผม มีเยอะมีเยอะฮะ
หลายแห่งด้วยกันแต่ว่าคุณณวัฒน์เนี่ยแกเป็นคนรู้ดีเนื่องจากว่าแกกิน
ครับ ฮะ จะบินไปกินนู่นกินนี่กินนั่น
ใช่
ฮะมีขายที่ไต้หวันกับมาเก๊ามาเก๊านี่มีชื่อเสียงมากลงมาจากโบสถ์เซนต์พอลจะมีสองข้าวให้เขา test อ่ะเขาจะมีคนมาถือกล่องลองกินดูลองกินตอนแรกก็อะไรขายเหมือนกันหมดเลยกินไปกินมาอ๋อ แคชชิวนัทเรซินเขาทำแล้วเขามากดเป็นพิมพ์พิมพ์อย่างนี้แต่อร่อยที่สุดในประเทศไทยร้านนี้แหละ
ใช่ ร้านนี้
ครับ
นี่เรื่องจริงถ้าในประเทศไทยเพราะร้านนี้ทำมานานแล้วร้านที่ว่านี่ชื่อร้านว่าบ้านอัยการ
ครับ ครับ
พอได้ยินชื่อนี้แล้วก็เป็นการการันตีของฝีมือแล้วก็เป็นการการันตีของ
อร่อย
ประวัติศาสตร์
ครับ
ที่ทำมายาวนานนะครับขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณชนนิพาสวัสดิ์ผลจากร้านบ้านอัยการครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ ต้องถามนิดนึงก่อนว่าบ้านอัยการตอนนี้มีทั้งหมดกี่สาขา
ประมาณ 20 กว่าสาขา
20 กว่าสาขานะครับคือ
ได้นอนไหมครับ
ไม่ได้นอน
ไม่นอนค่ะได้นอนค่ะ
ไม่
เราต้องถามใหม่ว่านอนวันละกี่ชั่วโมง
อ๋อเลยฮะ ได้นอนค่ะแต่ว่าดิฉันทุกครั้งที่นอนไปตกใจตื่นทุกที
ตกใจสิ
มัน20 กว่าสาขานะมันก็ไม่ใช่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเต็มไปหมดเลยแต่สาขาวันนี้ที่เอามาคือสาขาที่เมืองทองธานี
ใช่ค่ะ
จากเมืองทองธานีนะฮะที่สาขาแรกเลยด้วยซ้ำนะ
ใช่ค่ะ เป็นร้านแรกค่ะ
ที่นี่เป็นร้านแรกเลยนะฮะอดจะพูดถึงคุณยายไม่ได้นะครับที่ว่า ใส่ชุดดำนี่เพราะว่าคุณยายเพิ่งจะเสียไปนะครับคุณยายเพิ่งจะเสียคุณยายเสียไปอายุเท่าไหร่ครับ
81 ค่ะ
81 ปีนะครับก็
ค่ะ
ท่านก็ไปอยู่ สุคติแน่นอนครับคนอย่างท่านนะครับล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ ค่ะ คิดว่าอย่างนั้น ค่ะ
ไม่ต้องคิดเลยครับล้านเปอร์เซ็นต์เลยเป็นคนดีจิตใจงามเป็นคนมีความน่ารักมากๆเลยนะครับแต่วันนี้สิ่งหนึ่งซึ่งท่านทำไว้ก็จะเอามาสืบต่อให้กับลูกหลานแล้วก็เอามาบอกสูตรต่อในรายการนี้นั่นคือแคชชูนัทเรซิน
ค่ะ คุกกี้ค่ะ
นะเป็นคุกกี้นะครับเราเคยได้ยินชื่อเราก็เคยเห็นงี้เอ๊ะแล้วเขาทำกันยังไงนะไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าถ้าพร้อมแล้วแคชชูนัทเรซินของบ้านอัยการ นี่คือเครื่องทั้งหมดที่ใช้ทำและนี่คือโรงงานเลยนะฮะเรามีโรงงานอย่างดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ 200 กรัม แป้งเค้ก 220 กรัม ค่ะ นำมาอบควันเทียนประมาณอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นก็เอาแป้งทั้งสองชนิดมาร่อนรวมกัน ค่ะ ตามด้วยไอซิ่ง 200 กรัม ร่อนไปในแป้ง เกลือ 10 กรัม น้ำมันพืช 100 กรัม เนยขาวละลาย 70 กรัม ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
ครับ
อย่านวดนะคะ
คลุกเคล้าครับ
ค่ะ ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์100 กรัม ซึ่งอบแล้ว ลูกเกดสับ 70 กรัม
ครับ
ค่ะ มาคลุกเคล้าต่อค่ะ
ครับ
แล้วก็นำมาขึ้นรูปโดยอัดลงในพิมพ์ค่ะ มาเรียง
นี่ แบบนี้ครับ
ค่ะ มาเรียงลงในถาดนะคะเสร็จแล้วก็
ครับ
อบที่ไฟ 180 องศาประมาณ 20 นาที
ครับ
ค่ะ
เป็นอันเสร็จสิ้น
เสร็จ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ
ครับ
พร้อมเสิร์ฟเลยแคชชูนัทเรซินครับ
เรซิ่ง
นี่คือสิ่งหนึ่งนะเป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งเป็นขนมชนิดที่สร้างชื่อเสียงมากๆเลยให้กับบ้านอัยการ
ค่ะ
นะครับใครทานก็ต้องร้องอู้หูอู้หูอู้หูทั้งนั้นแต่วันนี้ท่านได้สูตรแบบชนิดที่เรียกว่าเต็มแม็กเต็มเหนียวเลยนะครับ
คือเป๊ะ
ใช่
โอเค
กี่กรัมกี่กรัมจัดหมด 70 100อะไรบอกหมด
จัด บอกหมดตอนนี้มันก็จะมีเคล็ดลับอีกเวลาที่ทำจริงๆแล้วเนี่ยนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ได้ยินหรือเปล่าคำว่าลูกเกดสับได้ยินไหมฮะ
ครับ
ทำไมไม่ใส่ลูกเกดทั้งลูกมันมีเหตุผลอยู่
ค่ะ เดี๋ยวพอไปอบแล้วมันจะพองตัวแตกขึ้นมา
ใช่มัน
ค่ะ
อ๋อ
จะทำให้ไอตัวแคชชูเนี่ยของเขาเนี่ยนะแคชชูนัทของเขาเนี่ยมัน
อาจจะระเบิดนิดนึง
ค่ะค่ะ
ระเบิดฮะ มันระเบิดมันจะไม่ได้รูปอย่างนี้เพราะว่าลูกเกดถ้าไม่สับทิ้งเนี่ยข้างในมันมีอากาศอยู่
ผิว
มัน 180 องศา
อ๋อ
20 นาที
ครับ
พอง
อ่า
พองครับตุ้ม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 นะครับ
พองแตก
เอาเข้าใจ
แล้วก็
เข้าใจแล้ว
เม็ดมะม่วงหิมพานต์เหมือนกันเม็ดมะม่วงที่ใช้เนี่ยก็จะต้องเอาไป
ไปอบก่อนค่ะจะได้หอมค่ะ
อบก่อนถึง
แล้วก็สุกในระดับหนึ่งแล้วด้วย
ต้องสุกใน
อ๋อแล้วก็
อ๋อ
ระดับหนึ่ง
มาสุกอีกทีนึงตอนที่อบพร้อมกับอันนี้
ใช่ค่ะ
ใช่
20 นาที
อ๋อเข้าใจแล้วผม
อีกอันหนึ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงคือเราจะสังเกตเห็นว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เอามานี่เป็นขนาดเล็ก
ครับ
เพราะเราไม่ได้ต้องการขนาดใหญ่
ไม่ค่ะไม่งั้น
มันแค่กรุบกรอบนิด
เรา
เดี๋ยวมัน
หน่อย
ต้องการ
เกินไซส์ขนมไป
ต้องเป็นการเป็นไซส์ขนมถ้าเกิดเราเอาแบบเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เขาแบบที่เขาขายตั้งใจขาย
เม็ดเต็มเป้ง
ใหญ่ๆใส่ไม่ลง
เป้งๆใส่ไม่ลงครับ ใส่ไม่ลง
ใช่ใช่ใช่
มันจะใส่ไม่ลงครับแล้วมันก็ต้องเอามาสับมาหั่นอีกอยู่ดี
มาสับอยู่ดีค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีการนี้ดีกว่า
ก็ใช้ไส้เล็กดีกว่า
ใช้อย่างนี้ดีกว่า
แล้วกรอบด้วยอ่ะ
ใช่ดิ
ใส่ทั้งเนยแล้วก็ใส่ทั้งน้ำมันพืชนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครประหยัดก็ใส่แต่น้ำมันพืชไงแบบอุตสาหกรรมอ่ะก็จะเป็น
ครับ
ค่ะก็ได้ค่ะ
อย่างนั้นจริงๆใช่ผมไปนั่งดูที่หมาเก๊าอ่ะเขาทำโชว์อย่างนี้เลยแล้วเขาใส่เร็วมากอะไรก็ไม่รู้ไม่บอกเราเลย
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นคือเขาอาจจะใส่ ใช่ เขาจะไปบอกทำไม <laughs> แล้วมัน
<laughs> เขาอบโชว์ด้วย
บางมีบางทีบางเจ้าเนี่ยใส่มาการีนอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
อ๋อจุ๋มไม่ใส่ค่ะ มันจะมีกลิ่น
ป่าหมายถึงว่าบางเจ้าคนอื่นที่เขาทำเนี้ย
อ๋อ คือจริงๆแล้วสูตรเนี้ย
เพราะมาการีนมันถูกกว่าเยอะ
จริงๆเนี่ยไม่ทราบเลยนะคะว่าที่หมาเก๊ามี เพิ่งจะมาทราบจากคุณณวัฒน์วันนี้
ครับมี
แต่จุ๋มเนี่ยก็เอาสูตรขนมไทยของเราเนี่ยมาปรับใส่เองด้วยตัวของจุ๋มเอง
ครับ ครับ
มันก็จะเป็นอันนี้ขึ้นมา แล้วก็ลองให้ชิมกันขึ้นมา
คือนี่พูดตรงๆเลยนะฮะไม่ได้ลอกเลียนแบบใครหรือไม่ได้เอามาจากใครเลย
ค่ะ
คิดเองทั้งหมดออกมาเป็นนี้ถ้ามันจะพ้องกันบ้าง ก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าคำว่าพ้องก็พ้องจริงๆเพราะอย่างน้อยหมาเก๊าไม่ได้อบควันเทียนแน่นอนครับ
ไม่ได้อบครับ
ไม่มีแน่
ไม่มีแน่นอนครับ
ไม่มีแน่
สิ่งที่อาจจะไม่มีคือเรซินครับ
ครับ
แต่นอกนั้นมีหมด
อ๋อค่ะ
เขาชอบคนจีนชอบกินมาก
เรซินไม่มี อบควันเทียนไม่มีเพราะทำไม่ได้ครับ
ใช่ ฮะ
ประเทศที่อบควันเทียนแบบนี้ในโลกเหลืออยู่ไม่กี่ประเทศแล้วนะครับ
ครับ
จุ๋มเข้าใจว่าเหลือแต่ประเทศไทยนะคะ
เหลือ ยังอาจจะมีบ้างในอินเดียอาจจะมีบ้างในอินเดียนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
แต่ว่าในประเทศอื่นๆแล้วจริงๆอบควันเทียนแทบจะหาไม่ได้แล้ว
ครับ
ในพื้นที่แถบแหลมทองของเรานี่
ครับ
น่าจะเหลือประเทศเราเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า
ทางอเมริกาทางฝรั่งเศสเขามีไหมฮะอบควันเทียน
ลาวมี เอ้ยคุณอยู่ฝรั่งเศสคุณมาถามได้ไงครับ
ไม่ฝั่งนู้นจะเป็นขนมหวาน
คุณมาถามได้ ฮะคุณมาถามได้ไงฮะ
เป็นขนมหวานแล้วกลิ่นเป็นอีกแบบ
หนูอยู่ในตัวเมืองตามชานเมืองไม่เคยได้ไป
อ๋อ ตัวเมืองคุณอำเภออะไรครับ
โพธิ์ทองฮะ
โพธิ์ทองนะฮะผมนึกแล้วนะฮะ
ฝรั่งเศสอยู่โพธิ์ทอง
ฮะผมขออนุญาตชิมนิดนึงนะครับท่านผู้ชมฮะเวลาที่ทำออกมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจริง ๆแล้ว
ครับพี่
ความน่ารักของมันคืออย่างนี้ครับนี่ครับมันจะเห็นไหมฮะ มันจะเกาะกันเป็นก้อนแต่ว่ามันนุ่มนวลนะครับมันจะยังนุ่มนวลอยู่มันจะยังนุ่มนวลอยู่
โอ้โหกลิ่นนะมัน
แล้วก็สิ่ง กลิ่นนี้มันมาจากทั้งสองอย่างเลยทั้งควันเทียนแล้วก็การอบด้วยอุณหภูมิ 180 องศา 20 นาทีที่พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับถามว่าแล้วทำไมไม่อบ 30 นาที 40 นาทีหรือ 10 นาที มันลองแล้วลองอีกนะครับ
ค่ะ
ใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
มันลองแล้วลองอีกลองไม่รู้กี่หนจากความร้อนเท่านั้นเวลาเท่านี้
ใช่ ถ้าเวลามากก็จะแตกค่ะถ้าไฟแรงก็จะแตก
โอ้โห
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันละเอียดอ่อนหมดและที่สำคัญไปกว่านั้น
ละเอียดอ่อน
เวลาได้เม็ดมะม่วงหิมพานต์มาแต่ละครั้งเวลาได้เรซินมาแต่ละครั้งท่านผู้ชมเชื่อไหม
ไม่ใช่ลูกเกดอะลูกเกด
เรซินคือลูกเกด
คือลูกเกดนะ
ครับผมมันไม่เหมือนกันนะครับใช่ไหมฮะ
แต่ละล็อตไม่เหมือนกัน
แต่ละล็อตไม่เหมือนกันมันต้องปรับตัวตลอดเวลา
ค่ะ
เพราะเวลาที่เขาทำมาเสร็จเขาต้องมาชิมว่าใช่หรือไม่ใช่ก่อนจะเอาไปวางขาย
ค่ะเหม็นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นจริงๆมันออกมาเป็นอย่างนี้ครับออกมาเป็นอย่างที่เห็น
โดยปกตินะครับ <coughs> เวลาทานต้องทานทั้งก้อนอันนี้เรื่องจริง
ใช่
อืม
อย่ากัดนะครับ
ค่ะไม่งั้นมันจะร่วงอย่าง
อืม
มันจะร่วงง่าย
อืม
ทานทั้งก้อน
นะทานทั้งก้อนเขาถึงทำเป็นก้อนเล็กหมด
อืม
แต่อย่างคุณทานสองก้อนก็ได้ฮะ
<laughs> ผมว่าอย่างเขาทาน5ก้อนก็ได้ครับ
ก็ยังอยู่ฮะอยู่ครับได้
แต่ถามจริงว่าพออมเข้าไปแล้วเป็นไงกินเข้าไปแล้วเป็นไง ได้อารมณ์ได้ใจจริงๆครับ
หอมหวานคลาสสิกนะ
ตอนแรกหอมก่อน
หอม
หวาน
หวาน
นุ่มลิ้น
อืม
ละมุน
อืม
พอข้างๆมันเริ่มละลาย
อืม
ข้างในมันจะมีลูกเกดกับ
ลูกเกด แคชชิวนัทมะม่วงหิมพานต์
ถั่ว มะม่วงหิมพานต์แล้วทีนี้เคี้ยวแล้วกรอบกรอบ
ครับ
เดี๋ยวลองอีกชิ้นหนึ่งคุณผู้ชม
คือ ในขณะที่เคี้ยวอยู่คุณผู้ชมครับเราก็เคี้ยวจนสุดท้ายนะครับ กลิ่นของการอบควันเทียนยังคงคลุ้งอยู่เลยนะมันนุ่มนวลมากนะนุ่มนวลเหมือนมีผู้ใหญ่แบบมาจับแก้มเราเบาๆอะครับแล้วก็อวนอยู่ในปากนี้ตลอดเวลาเลย
อืม
คิดได้ยังไงอ่ะ
เอาจริงๆจริงๆหอมมากเลยเนี่ยถ้าทั้งกล่องนี้ได้กลับบ้านเนี่ย
เออนี่คิดดีว่ะ เออคิดดีจังเลย
น้องวิน
จะมีความรู้สึกว่าน้องวินเนี่ยน่าจะได้ลองแบบผู้ใหญ่จับแก้มน้องวินงี้นะ
เชิญครับคุณชนิพานะ
เขาพูดกันหมดแล้วนะครับมาเหลือถึงผมเสน่ห์จริงๆเลยของมัน
อร่อยอร่อย
สำหรับผมไอความอบอวลความอะไรของบ้านอัยการผมรู้อยู่แล้วแต่เสน่ห์จริงของแคชชูนัทอันนี้ตรงนี้มันอยู่ตรงที่ความเค็มครับ
ใช่ค่ะต้อง
มันเค็มปลายลิ้นจริงๆมันได้อารมณ์เค็มนิดหนึ่งจริงๆเสมอ
นิดนึง
เสมอในทุกๆก้อน
อ๋อใช่ใช่ใช่เจอแล้ว
ใช่ใช่
เห็นไหมฮะมันจึงเป็นขนมที่มันเท่ตรงนี้การใส่เกลือการอะไรก็ตามและถ้าท่านกินแล้วถ้าท่านชอบจริงๆส่วนว่าท่านซื้อไปที่บ้านเนี่ยนะผมขอบอกนิด
เออไม่ได้สังเกต
ถ้าท่านมีดอกเกลือ ถ้าท่านมีดอกเกลือของท่านเองนะฮะ เอาไปแล้วก็ บี้นิดนิดเท่านั้นนะครับกินจะยิ่งอร่อยหนักใช่ไหม
อีกสักนิดเหรอ
ค่ะ
ครับ
เวลาใส่จริงๆถ้าใส่ดอกเกลือจะอร่อยมาก
จะอร่อยมากแต่มันแพงครับมันแพงมหาศาลแต่ถ้าท่านมีดอกเกลือท่านเอาไป
<chuckles>
แล้วจะอร่อยอย่างชนิดที่กินแล้ว
ขออนุญาตถามเป็นความรู้เพิ่มเติมถ้าสมมติดอกเกลือที่บ้านไม่มีใช้เป็นดอกดาวเรืองแทนได้ไหม
เอา นั่นไงผมว่าแล้วมาทางด้านนั้นแน่นอนเห็นไหมแผนกตบผมมาเลยแผนกตบผมมาเลยคือไม่ใช่เรื่อง
ถามพูดหนูไม่รู้
เขาจะตบอยู่แล้วครับเขาจะตบอยู่แล้วนะครับ
นึกแล้วเชียว
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชนนิพาขอขอบคุณร้านบ้านอัยการขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาโดยตลอดนี่คือความอร่อยอย่างแท้จริงนี่
อร่อย
คือความอร่อยแบบไทยๆแบบมาตรฐานของบ้านอัยการลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
มาตรฐาน
เขาจะมีสูตรเครื่องดื่มเพื่อทดแทนน้ำในร่างกายครับ
ครับ ถ้าท้องเสียนะครับฟังทางนี้นะครับว่าควรงดรับประทานอาหาร 2-4 ชั่วโมงเฉินเร็วๆฉุกเฉิน
ฉุกเฉินเนี่ย ดีมาก
โอ้ย
เร็วๆ
รสชาติกลมกล่อมเข้ามา
<laughs> หมูเซี่ยงไฮ้ครับ อร่อยมากครับ
กัดปุ๊บเนี่ย
อร่อย
ตัวน้ำทั้งหมดมันอยู่ในปากผมหมดแล้วมันมีความนุ่ม
เป็นความแตกต่าง
เก่งมาก
เมนูหมูเซี่ยงไฮ้รับจากหนูเลยครับ
จริงอ่ะ
10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม
โอ้โห
10 คะแนนเต็ม
พี่ยินดีด้วยพี่
ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้
ชี้ตรงนี้ตรงนี้
เลย
นี่
ไม่ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้
ตรง